กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่วง Optometrist Talk วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสายตายาวตามวัย สายตายาวตามวัยเนี่ยมักจะเป็นเรื่องที่ใครหลายๆคนเข้าใจผิดแล้วก็สับสนกับคนที่เป็นสายตายาวทั่วไป ซึ่งจริงแล้วสองอันนี้อาจจะแค่ชื่อคล้ายกัน แต่ว่า อาการมันต่างกันเลย คนที่เป็นสายตายาวตามวัยคือคนที่อ่านหนังสือหรือมองระยะใกล้ไม่ชัด ส่วนคนที่เป็นสายตายาวทั่วไปคือคนที่มองระยะไกลไม่ชัด มองไปไกลๆเนี่ยขับรถมองป้ายไม่ชัดเนี่ยคนที่เป็นสายตายาว แต่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินกันมาใช่ไหมว่าไอ้สายตายาวตามวัยเนี่ยเฮ้ยมันเป็นทุกคนนี่ทำไมมันเป็นทุกคนล่ะ มันเป็นทุกคนเพราะว่าสาเหตุของการเป็นสายตายาวตามวัยเนี่ยมันเกิดจากการที่พอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ตัวเลนตาของเราเนี่ยความยืดหยุ่นมันน้อยลง มันทำให้เลนตาของเราเนี่ยมันปรับโฟกัสในระยะใกล้ได้ไม่ดีเท่าเดิมทำให้เรามองระยะใกล้แล้วมันเบลอมองแล้วไม่ชัดบางคนไม่สบายตาปวดหัวเลยก็มี ซึ่งอาการเหล่านี้มักจะเกิดในช่วงอายุตั้งแต่ 38 ปีขึ้นไป บางคนไม่จำเป็นว่า 38 แล้วต้องเป็นนะ บางคนอาจจะเป็นในอายุที่มากกว่านั้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วย แต่ทีนี้อาการที่สังเกตได้ชัดเลยคนที่เป็นสายตายาวตามวัยก็คือ โดยปกติคนทั่วไปเนี่ยเขาอ่านหนังสือระยะนี้ระยะประมาณ 40 เซนอ่านได้มองเห็นทั่วไปเลย แต่คนที่เป็นสายตายาวตามวัยคือเขาจะต้องยื่นออกไปมองไกลขึ้น เราอาจจะเห็นผู้ใหญ่บางคนเวลาอ่านหนังสือหรือเวลาดูโทรศัพท์เนี่ยเขาจะยื่นออกไป ไกลๆขึ้น อันเนี้ยคือคนที่เป็นสายตายาวตามวัย แล้วสงสัยไหมว่าเลนส์แบบไหนถึงจะเหมาะกับคนสายตายาวตามวัย เพราะว่าเลนส์บนโลกเนี่ยมันมีเยอะมาก มีหลากหลาย เราไปร้านแว่นเรายังเลือกไม่ถูกเลย เฮ้ยเลนส์แบบไหนดี จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเลือกว่าจะใช้เลนส์แบบไหน มันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราว่าเราเอาไปใช้งานทำอะไรบ้าง มันก็จะมีเลนส์อย่างแรกเลย เขาเรียกว่าเลนส์อ่านหนังสือ ตามชื่อเลยเลนส์อ่านหนังสือ ใช้อ่านหนังสือ เลนส์ตัวเนี้ยจะใช้ระยะใกล้ ใช้มองไกลไม่ได้ มองคอมไม่ได้ ได้แค่อ่านหนังสืออย่างเดียว เราอาจจะเห็นผู้ใหญ่บางคนเนี่ยใส่แว่น เขาใส่ตกๆ แล้วเขาก็มองลอดแว่นเอา มองเวลาเขามองไกล อันเนี้ยคือข้อเสียของเลนส์อ่านหนังสือ อย่างที่สอง เรียกว่าเลนส์สองชั้น เลนส์สองชั้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยเห็น ก็เห็นเนี่ยสมมติเนี่ยคือแว่นตาใช่ไหม ก็เห็นว่าเฮ้ยมันมีถ้วยข้างล่างของเลนส์สองชั้น จะเป็นเลนส์ที่มีถ้วย อันนั้นคือเลนส์สองชั้น ซึ่งเลนส์สองชั้นเนี่ยมันมองไกลได้ มองระยะใกล้ก็ได้ แต่ว่าจะมองคอมไม่ได้ แล้วข้อเสียหลักๆของเลนส์สองชั้นเลยก็คือ คนใส่เขารู้อายุเลย เขาใส่ปุ๊บเราเห็นเฮ้ยใส่เลนส์สองชั้นเนี่ย ทุกคนรู้อายุแล้วว่าอายุเยอะหรือว่าอายุมาก แล้วก็เลนส์อย่างที่สามเขาเรียกว่าเลนส์เฉพาะทาง เลนส์เฉพาะทางเป็นเลนส์ที่ใช้มองไกลเนี่ยมองไกลไม่ได้ มองกลางกับมองใกล้ได้ มองไกลเนี่ยถามว่ามันไม่ถึงกับไม่ได้เลย มันได้ไกลสุดแค่3เมตรเท่านั้นเอง แทนที่ว่าปกติเราจะมองไกลมองแบบขับรถมองเดินเนี่ยใช้ไม่ได้ ได้เต็มที่เหมือนระยะห้องประชุม แล้วก็ได้ระยะอ่านหนังสือ ได้ระยะคอมเพิ่มเข้ามาเนี่ยคือเลนส์เฉพาะทาง แล้วก็เลนส์อย่างสุดท้ายอย่างที่4เป็นเลนส์ที่หลายๆคนคงรู้จักกันดี แล้วก็ได้ยินมาเยอะแล้ว นั่นคือเลนส์ที่เขาเรียกกันว่าเลนส์ progressive เลนส์ progressive เนี่ยเป็นเลนส์แบบไร้รอยต่อเลย เราก็จะเห็นเป็นเลนส์แผ่นเดียว ไม่มีใครรู้ว่าเราใส่เลนส์ progressive เป็นเหมือนเลนส์แบบเลนส์ชั้นเดียวทั่วไป สามารถมองไกลได้ มองคอมได้ อ่านหนังสือได้ มองใกล้ได้ คือมองได้ทุกระยะเลย โดยที่ไม่มีรอยต่ออะไรเลย ข้อดีของเลนส์นี้ก็คือใส่แล้วไม่รู้หรอกว่าเราอายุเท่าไหร่ แถมเราไม่ต้องมาคอยสับถอดแว่นเลย ใช้ตัวเดียวจบ แต่ว่าข้อเสียของเลนส์ progressive เลยก็คือคุณภาพของเลนส์กับราคาเนี่ยมักไปด้วยกัน อยากได้เลนส์โครงสร้างดีๆ ราคามันก็จะสูงตามโครงสร้างด้วย เนี่ยคือข้อเสียเดียวของเลนส์ progressive หวังว่าคลิปนี้จะตอบคำถามของใครหลายๆคนได้ หรือคลายข้อสงสัยของใครหลายๆคน หรือว่าใครอยากมาลองตรวจวัดสายตาอยากให้ลองแนะนำเลนส์ progressive ที่เหมาะสม สามารถมาตรวจวัดสายตาได้ที่ร้าน visionprince อยู่ที่เซ็นทรัลชลบุรี ชั้น 1 ติดกับ Starbucks นะคะ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ part หน้าค่ะ